สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิชาเคมีเราพูดถึงเรื่องของการคำนวณนะครับเกี่ยวกับกรดแก่เบสแก่นะครับซึ่งก็เป็นเคมีในเรื่องของกรดเบสของนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับวันนี้เราจะมาดูกันกับโจทย์ข้อหนึ่งเนาะโจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่าถ้าต้องการสารละลายที่มีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนชนิดละ ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตร จะต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์กี่โมล ละลายในน้ำจนได้สารละลายปริมาตร สอง ลิตรนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับนำมาจากหนังสือเรียนเคมีของสสวทนะครับ หน้าที่ สิบเจ็ด นะ หนังสือเคมีสี่นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตามไปพร้อมๆกันได้กับหนังสือนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับก็สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับสิ่งที่โจทย์พูดถึงนะครับคือโจทย์พูดถึงความเข้มข้นนะครับของไฮโดรเจนไอออนแล้วก็โบรไมด์ไอออนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นครูเนาะครูก็จะเขียนก่อนนะเปลี่ยนจากคำเหล่านี้นะครับให้กลายไปเป็นตัว ตัวแปรตัวอักษรนะครับเราก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ ว่าสารเคมีที่เกี่ยวข้องหรือประจุไอออนที่เกี่ยวข้องคืออะไรบ้างนะครับ เอ่อซึ่งเขาบอกมาก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนเนาะแล้วก็โบรไมด์ไอออนนะครับบอกความเข้มข้นมาว่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตรนะครับจะต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์กี่โมลนะครับไฮโดรเจนโบรไมด์ก็คือ เอช บี อาร์ ตรงนี้เองเนาะ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราประกอบความเข้าใจนะครับเราก็อาจจะเขียนสมการการแตกตัวนะครับ เอช บี อาร์ ซึ่งแตกตัวได้เป็น H บวกบวกกับ บี อาร์ ลบนะครับซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เอช บี อาร์ เนี่ยเป็น strong acid ใช่ไหมครับอ่าเป็น strong acid เนาะนักเรียนก็ควรจะรู้นะครับควรจะจำได้นะว่าตัวไหนบ้างที่เป็น strong acid หรือเป็นกรดแก่ นะครับซึ่งกรดแก่เหล่านี้เขาจะแตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การแตกตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้ก็คือความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นของประจุที่ได้เนี่ยนะครับเอ่อจะเท่ากันเลยกับความเข้มข้นของสาร ตั้งต้นนะครับก็คือตัวกรดไฮโดรโบรมิกนี่เองนะครับความเข้มข้นเขาก็เลยเท่ากันเพราะฉะนั้นจากโจทย์อะที่โจทย์กำหนดมานะครับว่าความเข้มข้นของ ไฮโดรเจนไอออนแล้วก็โบรไมด์ไอออนเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรทั้งคู่เลยนะครับนั่นหมายความว่าเราจะเข้าใจได้ว่าตัว เอช บี อาร์ เนี่ยก็มีความเข้มข้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นกรดแก่ปุ๊บ เอช บี อาร์ ตัวนี้เขาก็สามารถที่จะแตกตัวนะก็กลายไปเป็นไอออนนะครับซึ่งไอออนเหล่านั้นก็จะต้องมีความเข้มข้นเท่ากันกับสารตั้งต้นของปฏิกิริยานั่นเองนะครับนั่นแสดงว่าโจทย์เนี่ยให้ความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์มาเพื่อให้เราเนี่ยนะครับ สื่อไปถึงตัวที่เป็นสารตั้งต้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตรงตามหลักการเลย แต่โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามจำนวนโมล ถูกไหมครับ ถามว่ามี เอช บี อาร์ เนี่ยกี่โมลนะครับ ในสารละลายที่มีปริมาตร สอง ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วข้อมูลนะครับ ในส่วนของความเข้มข้นนะครับ ก็เป็นตัว C เนาะ C ก็ให้มาแล้วนะครับ V ล่ะ ปริมาตรก็ให้มาแล้วก็คือ สอง ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการจะให้เราเนี่ยหาจำนวนโมล โจทย์ต้องการจะให้เราหาจำนวนโมลของ เอช บี อาร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์คือความเข้มข้นเท่ากับจำนวนโมลหารด้วยปริมาตรของสารละลายนั้นเนาะ ความเข้มข้นที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก โมล ต่อลิตร เท่ากับนะครับ N คือจำนวนโมลสิ่งที่เราต้องการจะหาเนาะ V ก็คือ สอง ลิตรนะครับ โจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดทางคณิตศาสตร์ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรคูณกับ สอง ลิตรนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่าหน่วยนี้ตัดกันได้ การที่เราเขียนหน่วยนะ การที่เราเขียนหน่วยลงไปจะทำให้เราไม่พลาดนะครับ อ่า N ก็เลยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โมลนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ โมลของ เอช บี อาร์ นะครับ จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โมล นะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โมลนะครับ นี่ก็คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ทีนี้โจทย์ข้อนี้นะครับ เวลาที่นักเรียนคำนวณครูอยากจะให้ใช้ตัวเทคนิคนี้เนาะ เทคนิคนี้จะช่วยนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกได้นะครับ ครูมีขั้นตอนอยู่ สี่ ขั้นตอนในการขั้นตอนแรกก็คือ given คือการกำหนดสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ เราก็ต้องวิเคราะห์จากโจทย์ก่อนนะครับว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ จากโจทย์เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ โจทย์เนี่ยให้ความเข้มข้นของ H บวกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรนะครับ โจทย์ให้ความเข้มข้นของ บี อาร์ ลบมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตร ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับก็ทำให้เราเอ่อรู้ได้ว่าความเข้มข้นของ เอช บี อาร์ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โมลต่อลิตรเช่นกันนะครับ และยังบอกปริมาตรของ เอช บี อาร์ มาอีกนะว่าเท่ากับ สอง ลิตรนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ ขั้นตอนที่สองก็คือวิเคราะห์ว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะครับ คำตอบคือโจทย์ให้เราต้องการหาก็คือตัว เอ็น บี อาร์ นะครับ เอ็น เอช บี อาร์ ก็คือจำนวนโมลนะครับของ เอช บี อาร์ เท่ากับเท่าไหร่ สูตรที่ใช้คืออะไรนะครับ สูตรที่ใช้นะครับ สูตรที่ใช้ก็คือนะครับ อ่า C เท่ากับ N ส่วน V ใช่ไหมครับ แล้วก็พอ solution นะครับ solution ก็จะใช้วิธีการแทนค่าลงไปเนาะ เราก็แทนค่านะครับ N V C ลงไปนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาจนได้คำตอบนะครับ คำนวณออกมาจนได้คำตอบ อ่า แล้วก็อย่าลืมเขียนสรุปด้วยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจำนวนโมลนะครับ การคำนวณของเราตอบโจทย์ไหม ตอบปัญหาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับโจทย์เรื่องการคำนวณกรดแก่เบสแก่นะครับ ติดตามในคลิปต่อไปได้นะครับ เกี่ยวกับการคำนวณกรดแก่เบสแก่ ซึ่งก็จะมีโจทย์นะครับที่มีลักษณะแตกต่างไปจากนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ